หรือว่าเฮาสิเอาไปไว้ถ้าแกงมื้ออื่นจักสี่ห้าดอก มื้ออื่นเฮาค่อยดังไฟเพราะว่าเฮาเฮานึ่งข้าวแล้วแหมเฮาอุ่นล่ะเอาก็ได้ เอาก็ได้พี่น้อง อือ นี่ สี่ห้าดอก เฮาเฮาบ่ทันได้กินแกงมันอยู่เด้ เอาเสียมันไว้อีแม่สิด่า เสียมันไว้ ไอ้ดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง ไอ้ดอกหนึ่ง เขาเอาเสียมันเดี๋ยวยายสิด่า เอาซ้ำนี่พี่น้อง เขาสิด่าเขาแพง บ่ได้เอามีดมาแหม หยิกเอาถมไว้เสียมัน ให้มันเกิด เอามีดมาก็ไคอยู่ล่ะ แกะเอา บ่เอาบ่เอาเสียมัน ก็สิด่าเฮา เอามาทันได้กินแกงอยู่เฮาป่นมื้อน่ะเฮาได้ผักอีตู่ไป เอาลองแกงเบิ่ง บ่เอาดอกบานดอก เอาดอกจุ่มไปแกงจักสองสามดอกนี่ล่ะ หยิกไว้ ได้บ่งามเพราะว่า บ่เอาดากมัน ปกไว้บัดเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ เพราะว่า ถ้าได้ลงเสื้อแล้ว มันก็มันก็เป็นเสื้อไว้ไหม มันก็มันก็มันก็ต้องเกิดไหม อืม เอาดากบ่เอาดาก บ่มีมีด มีดมาแค่นะ มื้อหลังสิเอามีดมานำ แกงแก๊กถ้วยหนึ่งไง มีดมาตัดจั่งซี้นะ มื้อนี้มันบ่มีมีดบ่เอา ถ้าไปขุดเสื้อของเพิ่นเพิ่นสิด่า ดอกไม้มันบ่เอา อืม ไก่พอแกงแล้ว อืมยังเถา เถาบ่เอา เถาไม่เอา ดอกนี้งามค่ะ ดอกอันมากเลย สวยนะดอกเนี้ย สวยนะ เอาวะ เอาไว้แกงพรุ่งนี้เนาะ กินคนเดียวแกงนิดเดียวก็อิ่ม แกะเอาเชื้อไว้ให้ยาย เดี๋ยวยายด่า เอาไปแต่ดอกมัน เอาไปแต่ที่เราจะกิน อืม พอแกงแล้วพี่น้องห้าหกดอก ไป นี่เชื้อมันเอาไว้นี่ เดี๋ยวยายด่า ให้มันเป็นดอกต่อไปเนาะ งามค่ะ พอแกง มา พอแล้วมั้ง เอาอีกเหรอ เอาอีกก็ได้สักสองสามดอกมา แกงกินเพราะว่าป่นก็ป่นแล้วเนาะ เอาไว้แกงพรุ่งนี้เพราะว่าขี้ขี้เกียจดังไฟ เราจะเล็บเราจิก จิกเชื้อมันไว้ตรงนี้ เพราะว่าเราไม่ได้เอามีดมา เนี่ย โอเค ถ้าฝนตกมันจะงามหันฝนบ่ตกมันก็บ่งาม ฝนตกมามันก็ ซุ่มมันก็ออก อีก เฮามักที่มันเป็นไข่ แต่มันบ่มีเฮาก็ต้องกิน เฮาสิจิกไว้มือเฮาก็สิดำแหน่จักหน่อยเพราะว่าเฮา เฮาจิกขี้ เห็ดเข้าไปในเล็บเฮาพี่น้อง มันก็แห้งขาว ดอกนึงเอาอีกดอกนึงพี่น้อง จิกจิกไว้ ขันที่หลังเอามีดมานั่งตัด มันจังได้งาม อันนี้เป็นเสือ ถือฝนมันก็ออกมาอีก อ่ะถ้วยหนึ่ง แกงอื่นไปล้างใส่ตู้เย็นไว้ผักอีตูก็ได้แล้ว โอเคขันบ่เก็บก็จักสิจังไดเนาะมาเลย ไข่ก็มี อย่าให้อีแม่เห็นเพิ่นสิด่าเพิ่นเอาแต่ดอกเถาๆเพิ่นว่า บ่เอาแล้วแต่คนเฒ่ายังบ่เอา เอาแต่หนุ่มๆเลย คนยังมักหนุ่มๆหล่อๆหุ่นดีๆเฮ็ดก็คือกัน ปะ ตอนนี้เฮาก็พอแกงแล้วเนาะ นะ ถ้วยหนึ่งเทิงน้ำเทิงตอนใส่ผักอีตู โอเคเฮาสิเดินทางเมียก่อนเพราะว่า น่าจะบ่ายสองแล้วหมาก็สิหิวข้าวเนาะไป ตามมาเลยเพื่อนๆตามมาแล้ว ไม่ใช่รถตา